อัลลอฮ์เปิดความประเสริฐนี้ให้กับอุมมัตนี้จนถึงวันกิยามะห์ เส้นทางและถนนหนทางที่อัลลอฮ์เปิดก็คือเมื่ออุมมัตนี้อิคติยาร์เมื่ออุมมัตนี้เลือกเส้นทางเหมือนกับบรรดาซอฮาบะห์ ที่อัลลอฮ์เคยชมเชยเคยยกย่องว่าค็อยรุอุมมะห์เพราะพวกเขาให้ประโยชน์เมื่ออุมมัตนี้ใครก็แล้วแต่ใครก็ตามแต่ ที่จะได้รับการ ความโปรดปรานจากอัลลอฮ์หรือว่ายศถาหรือว่า คำที่ว่าสูงส่งคอยรุอุมมะห์เขาต้องอิคติยาร์ตัวเองเพื่อ ให้ประโยชน์กับอุมมะเช่นกัน วันนี้เราโชคดีคนหนึ่งนะครับเราอยู่ในในยุคที่ว่า ประตูหรือว่าเส้นทางความดีอันนี้ถูกปูไว้ให้กับเรา แค่เราอิคติยาร์หรอกการพยายามหรอก เลือกเส้นทางโดยนี้ วันนั้น อัลลอฮ์ได้ให้ศาสนาได้กระจายไปทั่วโลกจนมาถึงเราทุกวันนี้เพราะพวกเขาเหล่านั้น เข้าใจในหน้าที่ เขาเข้าใจในหน้าที่มักซุดที่อัลลอฮ์ส่งมาอุคริญัตลินนาสพวกเขาเสียสละทั้งหมด ทำยังไงให้มนุษยชาติได้รับประโยชน์จนถึงวันกิยามะห์พวกเขาทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายเสียสละจนศาสนากระจายไปทั่วโลกถ้าพวกเขาบรรดาซอฮาบะห์และก็ซอฮาบียะห์ไม่พยายามตรงนั้นแน่นอนศาสนาไม่ถึงกับเรา เพราะพวกเขาได้รับศาสนาเพราะการพยายามของท่านนบี แต่นบีได้จากไปพวกเขาได้แบกงานอันนี้ ได้สำนึกและก็เข้าใจกับหน้าที่อันนั้นพวกเขาได้เสียสละ นั่นแหละคำชมเชยจากอัลลอฮฺตะอาลาพวกเขาเสียสละเพื่อศาสนาให้ประโยชน์กับมนุษยชาติวันนี้นะครับได้สานต่อจากบรรดาซอฮาบะห์ตะบีอีตะบิตะบีอีพวกเขาได้เสียสละทั้งผู้หญิงและผู้ชายโดยเฉพาะในยุคของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยอัลลอฮ์ได้สร้าง คือว่าเขาเรียกว่าตะลีมิอุมมะห์สอนอุมมัตประชาชาติว่าความง่ายดายความเจริญในเวลาอันสั้นและความง่ายดายที่ว่า มันง่ายอ่ะง่ายกว่าในยุคก่อนๆเพราะ ผู้หญิงให้ความสำคัญกับงานผู้หญิงให้การเสียสละผู้หญิงได้เข้าใจคำว่าอุคริญะลินนาส การเสียสละของผู้หญิงในยุคแรกในสมัยนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย วันนั้นแหละที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้เปิด ความง่ายดายให้กับงานศาสนาประตูฮิดายะห์ถูกเปิดและซอฮาบะห์ในกลุ่มญะฮิลียะห์เนี่ยได้รับการเปลี่ยนแปลงเป็นโรดียะห์เป็นอิสลามียะห์ยัสริบเป็นมุนาววัร อุลามะบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากผู้หญิง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่าในยุคนบีเนี่ย คือยุคที่ป่าเถื่อน ก่อนที่นบีเอลานุบัวะห์ยุคป่าเถื่อนเหลวแหลกแหลกเหลวทุกอย่างเกิดขึ้น แต่เมื่อนบีพยายามเนี่ยความยุ่งยากก็ย่อมย่อมเกิดขึ้นกับนบีเป็นธรรมดา ไม่มีใครยอมรับโดนต่อต้านต่างๆนานาโดนทำร้ายต่างๆนานาแต่อัลลอฮ์ส่งภรรยาของท่านนบีเนี่ยอยู่เบื้องหลัง จะใช้เบื้องหลังถูกหรือเปล่าอยู่พร้อมกับนบี เมื่อนบีพูดกับประชาชาติกับอุมมัตของท่านในยุคแรกเนี่ย จงกล่าวกะลิมะห์ ไม่มีใครยอมรับ คนที่สนิท คนที่อยู่กับนบีเลี้ยงนบีตั้งแต่เกิด ดูแลนบีไม่ยอมรับอบูตอเลบไม่ยอมรับ แต่อัลลอฮ์ส่งใครให้ยอมรับ อุมมัตนบีคนแรกที่ยอมรับกะลิมะห์อัลลอฮ์ส่งภรรยา ส่งผู้หญิงคือภรรยาของท่านนบีคอดีญะตุลกุบรอรอฎิยัลลอฮุอันฮานั่นแหละอุมมัตนบีคนแรกที่กล่าวกะลิมะห์ ความเย็นฉ่ำนะครับกุรอตุไอนี เริ่มจากผู้หญิงคนแรก อุมมัตนบีคือภรรยาของตัวเองอันนี้คือตะลีมอุมมะห์นะครับจะบอกว่างานศาสนาจะเริ่มแล้วนบีถูกส่งลงมาเพื่อรอห์มะตุลลิลอาลามีนนบีถูกส่งลงมาเพื่อกาฟะตัลลินนาส ความสมบูรณ์ของมนุษยชาติเพื่อให้ความรักกับอุมมัตประชาชาติไม่ใช่แค่อุมมัตนะความรักกับลิลอาลามีน แต่ความการทดสอบของอัลเลาะห์ตะอาลามันปกติเกิดขึ้นกับนบีแต่ความง่ายดายที่นบีเริ่มสัมผัสอัลลอฮ์ส่งผู้หญิงมา บอกบอกกับคนอื่นไม่ยอมรับแต่ภรรยายอมรับ หลังจากนั้นฮุกกลมละหมาดมาอัลลอฮ์ส่งภรรยาอีก ภรรยานี่แหละเป็นคนที่ยอมรับการละหมาดผู้หญิงคนแรกอุมมัตนบีที่สุญูดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากริยาปฏิกิริยากับการละหมาดอัลลอฮ์เลือกผู้หญิง จะบอกว่าเริ่มงานศาสนาเริ่มที่คู่ สมัยก่อน อัลลอฮ์ส่งคู่แรกคืออาดัม สามีภรรยา แต่ในยุคหลังๆในสมัยของนบีนุฮ์ สามีภรรยาเช่นกันแต่เมื่อไม่ balance กัน สามีต่างหากภรรยาต่างหากในยุคของนุฮ์ศาสนาไม่เกิดขึ้นถึงแม้ว่าการการเวลาที่อัลลอฮ์มอบให้กับนุฮ์เนี่ยเป็นพันปีการพยายามเก้าร้อยห้าสิบปีไลลังวะนะฮารออินนีดะอูตุกอมีไลลังวะนะฮารอแต่ผลลัพธ์ผลที่ออกมานาตีญะที่ออกมาเนี่ย แค่นิดเดียวเอง อุลามะเขียนในกิตาบซอฮีฮ์ริวายัตคนที่ศรัทธาคนที่อยู่ในศาสนาในสมัยของนุฮ์เพียงแปดสิบสามคนเท่านั้น เพราะผู้หญิงกับผู้ชายไม่ balance กัน ย้อนมาหลังจากนั้นสมัยนบีอิบราฮิมเริ่มแล้วอัลลอฮฺตะอาลาให้ความง่ายดายกับนบีอิบราฮิมถึงแม้ว่านบีอิบราฮิมไม่ได้ให้เวลา กับลูกแต่ให้เวลากับศาสนาแต่ก่อนหน้านั้นอัลลอฮฺตัรบียะห์ในครอบครัวให้ผู้หญิงนั้นเข้าใจศาสนาในขณะที่ผู้ชายออกในหนทางของอัลลอฮฺนบีอัลลอฮฺนบีของอัลลอฮฺอิบราฮิมได้ออกในในหนทางเพราะคำสั่งของอัลลอฮฺ ตอนที่อัลลอฮฺบอกว่าให้ทิ้งให้ออก ให้ออกไปให้ทิ้งไป อิบราฮิมทิ้งภรรยาในทุ่งทะเลทรายกับลูกเล็กๆไม่มีอัสบับไม่มีความอะไรทั้งนั้นแต่มีความมั่นใจในภรรยาของนบีอิบราฮิมเมื่อนบีอิบราฮิมเดินออกไปอัลลอฮ์สั่งว่าอย่าอย่าคุยไม่ต้องไปอธิบายอะไรทั้งนั้นทิ้งอย่างเดียว นี่คือการทดสอบของอัลลอฮ์ในครอบครัวของนบีอิบราฮิมในขณะที่นบีอิบราฮิมก้าวออกไปภรรยารู้สึกว่ามันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้สามีกำลังจะออกไปกำลังจะทิ้ง ฉันทำผิดอะไร ตอนแรกสำนึกตัวเองก่อนว่าวันนี้ฉันผิดอะไรหรือเปล่า ก็เดินตามหลังไปโอ้นบีของอัลลอฮ์บังถ้าบ้านเราก็เรียกว่าบังฉันผิดอะไร ทำไมต้องทิ้งฉันในสถานที่ที่ไม่มีอัสบาบแบบนี้ แต่คำสั่งของอัลลอฮ์ว่าไม่ต้องไปไปอธิบายไม่ต้องไปพูด แต่ภรรยาที่ถูกฝึกมากับงานศาสนาเขาก็นึกถึงแหละว่าน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ก็ไม่มั่นใจ อิลฮัมจากอัลลอฮ์ยังไม่ได้เปิดตอนนั้นเดินตามหลังอย่างเดียวอุลามะบอกว่าหกไมล์นะหกไมล์ ภรรยาตามหลังในขณะที่นบีออกในหนทาง ว่าบังนบีของอัลลอฮ์ ฉันผิดอะไรบอกสักคำก็ยังดี แต่อัลลอฮ์บอกว่าไม่ต้องพูด อย่าไปอธิบายเดินอย่างเดียวไปอย่างเดียว แต่ความเหน็ดเหนื่อยนะครับทั้งสองคู่เนี่ย ความหนักใจของสามีด้วยอธิบายก็ไม่ได้ ให้มุญาฮะดะห์อย่างเดียวภรรยาก็เหนื่อยนะลูกก็เล็ก สามีก็จะทิ้งอีกก็เดินตามหลังไป หกไมล์เกือบสิบเอ็ดกิโลนะ ความเหนื่อยขึ้นมาเมื่อเหนื่อยเพื่อศาสนาแล้วคนนี้ต่ออัตต่อสามีไม่โวยวายแล้วสามีก็เดินหน้าอย่างเดียวเพราะคำสั่งของอัลลอฮ์เมื่อเหนื่อยในหนทางของอัลลอฮ์ทั้งสองคู่อัลลอฮ์จะเปิดความเข้าใจวัลลซีนะญาฮะดูฟีนา นี่สัญญาของอัลลอฮ์ใครก็ตามที่มุญาฮะดะห์ในเส้นทางของฉันในหนทางของฉันในศาสนาของฉันในฮุกกลมของฉัน ลานะฮดียันนะฮุมซุบุลานะ อัลลอฮ์จะเปิดความเข้าใจเป็นพันพันทาง อัลลอฮ์เปิดเลยความเข้าใจอิลฮัมในภรรยา บางฉันไม่เคยทำอะไรที่ว่า นอกเหนือ นอกเหนือจากคำสั่งของอัลลอฮ์น่าจะเป็นฮุกกลมอะไรสักอย่างตอนแรกไม่คิดนะไม่นึกคิดฉันผิดอะไรหรือเปล่ามองตัวเองก่อนทำไมต้องทำกับฉันกับฉันแบบนี้เดินต่อไปไปต่อไปอิบราฮิมไม่ต้องไปหันหลังอย่าหันหลังเลยอย่าอย่าอย่าไม่ต้องอธิบายเดินหน้าต่อไปตามหลังต่อไปเดินหน้าต่อไป ถึงขั้นเมื่ออัลลอฮ์เปิด ความเข้าใจจะมา บางฉันจะทำอะไรก็ไม่เคยทำในสิ่งที่ สิ่งที่ไม่ดี นั่นแหละคำถามเริ่มออกมาแล้วบัง โอนบีอิบราฮิมโอนบีของอัลลอฮ์ เป็นคำสั่งของอัลลอฮ์ใช่ไหม อัลลอฮ์สั่งใช่ไหม ตรงนั้นแหละเป็นโอกาสเขาเรียกว่าเปิดโอกาสให้ตอบได้ ไม่ได้คุยไม่ได้พูดแค่อิชารัตหรอกอิบราฮิมบอกว่าอืม แค่พยักหน้าบอกว่าอืมคำสั่งของอัลลอฮ์เมื่อผู้หญิงรู้ว่าเป็นคำสั่งของอัลลอฮ์ความมั่นใจเริ่มเข้าในหัวใจของผู้หญิง